สวัสดีครับตอนนี้คุณลุงพลก็มาถึงแล้วนะครับ ก็
ลุงพลกำลัง
ครับกำลังเข้าจอดนะครับหาที่จอดนะครับ
ดูนะคะว่าลุงพลจะเลี้ยวไปทางไหนนะคะ
นะครับลุง ขยับขยับให้ลุงเข้าจอดนะครับ
เอาของป้าแตนนะคะ
ครับตอนนี้ทีมงานแดกเดอร์ก็ตามมานะครับ สวัสดีครับแดกเดอร์นะครับ อันนี้เราบันทึกภาพไว้ก่อนนะครับ
แดกเดอร์สาวสวยนะคะมา
เออ นะครับเดี๋ยวให้คุณลุงเข้าจอดนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้สด ช่วงเช้านะครับ เช้าวันพุธนะครับคุณลุงจะไปกรุงเทพนะครับ ไปทำงานนะครับไป ที่นวมินทร์นะครับ เราเรายูทูบเบอร์นะครับหลายช่องนะครับช่องดังๆนะครับ ช่องแดกเดอร์นะครับ อ่าช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับช่องพี่ออ ดี ไอ วาย นะครับ ตอนนี้ก็รอคุณลุงพลกับป้าแตนลงจากรถอยู่นะครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ เดินหน้ามาอีกครับ ชิดต้นไม้ครับลุง คุณ ลุงครับ จอดเกือบชนต้นไม้ครับ นะครับ นิดเดียว ต้องให้คุณลุงเดินหน้าไปครับ นิดนึงนะครับ สวัสดีครับป้าแตนครับคุณลุงครับสวัสดีครับเดินหน้าไปนิดนึงครับคุณลุง ครับ
ลุงชอบต้นไม้ตูด
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มาดูให้ไม่ทันครับลุง <laughs> คุณลุงชอบต้นไม้ครับ ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เออทันเที่ยงไหมคะวันนี้
ป้าแตน
ค่ะเนี่ย
ทันครับทัน
อันนี้ของที่ ที่พี่แดงฝากมา คนที่คนเดียวกับที่ที่ตัดชุดให้ป้านะคะ
เสียงเสียงเปลี่ยนมากเสียงแตกต่าง
อ๋อฝากมา ครับตอนนี้ได้ได้ นางเอกคนใหม่
ค่ะ เอาอย่างนั้น
ให้ให้เดินหน้าไปนิดนึงครับเพราะว่าจะชนต้นไม้ครับ
แล้วจะชี้แจงเงินเงินตัวที่หนึ่งหมื่นที่บอกว่ามาสร้าง
เดินหน้าครับ
จริยสังขารของไม่ไม่ใช่นะคะ คือเขาเขาในโทรพี่มาบูรณะค่ะพี่
พอครับ โอเคครับ
ค่ะหนูหนูแจ้งแล้วนะคะหนูแจ้งป้าใหม่แล้วค่ะเรียบร้อยนะคะ
แจ้งสิเนาะ ของก็ป้าแตนก็ได้รับเลยเนาะครับเนาะ
ของก็ได้รับแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าแตนจะแกะดูเองนะคะ
ครับส่งถึงมือป้าแตนแล้ว
ค่ะค่ะ
ฝากไปไว้บ้านนะคะ
นะครับ
กระโดดลงรถเลย
คุณแม่
เดี๋ยวเลยเนาะ
แกะเลยแกะเลยเออเดี๋ยวแต่ว่า
แกเลยเหรอ
อ่ะ
แต่ว่าอันนี้คือแกะเราดูด้วยไม่ได้นะคะ เป็นของสำคัญให้ป้าดูคนเดียว
อ่า
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเนาะ
ครับ
เอาเอาเอา
ลุงมาดีค่ะ
ลุงสวัสดีครับ
ซนด่า
ต้นนาคก็ได้ลูกกันเลย
โอ้ยอุ้ย เขาเด้
เอามาเจอ
เด็ก
<laughs>
เอาเหรอ
อย่าบอกคำนั้น กระเป๋าป้า
บอกไปในรถ นี่ไปไปบ้านให้
คุณลุงจิมมี่นะครับ ตามมา
ถึงแล้วนะครับ
อะไรส้มแบบพี่ไม่ได้ยินมอบอะไรให้
เป็นของ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ค่ะของในจากเอฟ
เอฟ ซีฝากของมาให้
ซี มันฝาก
ครับ
มันเป็นของสำคัญข้างในคือเราแกะดูไม่ได้ให้ป้าแกะคนเดียว
ตอนนี้เอฟ ซีฝากของมาให้นะครับ
เดี๋ยวป้าแกะเอง
อ๋อแต่แต่เป็นของ เอฟ ซี แต่ไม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 ่ประสงค์ว่าจะเป็นอะไร
ค่ะ ของพี่แดง
ใช่
อันนี้พี่ต้องเช็คก่อนไหมไงถ้าไม่ประสงค์ออกว่าเป็นอะไร
ค่ะแต่ข้าง ไม่อะข้างในเป็นของสำคัญมากโทรโทรบอก
รู้แล้ว
รู้แล้วป้ารู้แล้ว
กันแล้วว่าเป็นอะไร
คุณป้ารู้แล้ว
ไม่ใช่นาฬิกานะครับ
ไม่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ป้ารู้แล้วแต่ว่า
นะครับ
ฝากช่องแม่ไปสิ
ป้าจะรู้
เออฝากส้มแบบไปเลยครับฝากส้มแบบไปเลยครับ
แกเลย
อ่ะไป ทุกคนนะหันกล้องหันกล้องหันกล้อง
นะครับ อ่าเดี๋ยว ให้เป็นส่วนตัวของคุณป้านิดนึงนะครับเดี๋ยวเรา
อย่าส่องนะครับอย่าส่องพยายามอย่าอย่าถ่ายนะครับตอนนี้นะครับ
ไม่ไม่ไม่ถ่ายนะคะไม่ถ่าย
คุณลุงจิมมี่นะครับ
ถ่ายนะครับ
เป็น
สวัสดีครับคุณลุงครับ ลุงจิมมี่เรื่องจริงนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโก้
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เหรอเออพี่เออดีไว้ดีไว้
ครับตอนนี้เราก็รอคุณลุง นะครับ โอเคนะครับ
ก็ดีแล้ว เปิดรับเงินเปิดรับเงินตอนเช้าเปิดรับเงินครับ
เดี๋ยวเรามูฟเข้าไปข้างในครับ
เปิดรับเงิน ใส่สักสองร้อยดิ
แล้ว
นับเหรียญเลยนะครับ
ภาพบรรยากาศด้านนอกนะครับก่อนเข้าไปด้านในนะครับ หลายช่องนะครับที่มาทำข่าวนะครับ สวัสดีสวัสดีครับพี่เมเดย์ พูดผิดพูดถูกแล้วครับไปด้วยไหมครับวันนี้
ไปค่ะ
อ๋อเดินทาง
ไปคืนเดียวเอง
เหรอเดินทางปลอดภัยนะครับพี่
ไปด้วยกันไหม
อืมอยากไปอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ยังติดภารกิจครับพี่อันนี้อันนี้บันทึกไว้ก่อนเพราะว่ายังไลฟ์ไม่ได้นะครับก็เก็บภาพไว้ก่อนนะครับ อ๋อโอเคครับ โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปเก็บภาพข้างในครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้ ป้าแตนลุงพลก็มาถึงสนามบินแล้วนะครับแล้วก็ อ่า กำลังเข้าเช็คอินนะครับที่ เคาน์เตอร์ของนกแอร์นะครับ สวัสดีครับ พี่โจกกอกนะครับ ก็คุณลุงก็ กำลัง มาที่สนามบินนะครับ ก็กำลังลงชื่อนะครับ เข้าที่สนามบินนะครับ มาใช้บริการนะครับ เสียงเบาต้องขออนุญาตนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องเบาเสียงนิดนึงนะครับ พูดดัง มากไม่ได้นะครับ
ก็เก็บไว้ไม้เธอเอาก่อนนะ
อะไรร่วง มันร่วงจากกระเป๋าเจ้า
น่าจะเป็น
อ๋อไม่ไม่ใช่อะเศษถุงเฉย
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
ถอดถอดโทรศัพท์
เก้าโมงสิบแน่
เก้าโมงสิบ
ทันไหมลูก
ขึ้นแล้วเนี่ย
ยังครับลุง
กระเป๋าอยู่กับพี่นิ่มนะครับ คุณ ครับเราก็มาส่งคุณลุงนะครับ เพื่อที่จะขึ้นเครื่องไปทำงานที่ นวมินทร์นะครับ ครับพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะครับ คุณลุงก็จะกลับมานะครับ
อาจารย์เจ๋วอาจารย์เจ๋วบอกว่าให้ ให้โทรหา เราเรา
ครับ
ว่าเรื่องที่แกจะหาเงินหาเงิน หาเงินแม่แกจะเอาของชำร่วยของอะไรไปส่งมอบที่โรงเรียนแจกดีกว่า ก็จะให้คุยกับ เดี๋ยวกลับมากลับมาเนาะบอกว่าคนขึ้นขึ้นเครื่องเนาะครับผม
ครับ ครับ
เมื่อเช้าไม่ได้หอมแก้มแล้วก็แม่หอมแก้ม
หอมก็แล้ว
หอมหอมต่อหน้านี่
อ่า
ถอดแมสออกถอดแมสออก
โอ้โหภาพสวีทมากครับที่สนามบิน <laughs>
หอมแล้ว
ภาพนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห ภาพหวานๆนะครับ ก่อนที่จะไป
เออหอมอะไรตรงหน้า
ตอนกลับมานี่ต้องอ่ากอดต้อนรับนะครับพี่
โอ้ยอายอายคนเยอะแยะ
ตอนนี้ไปทั่วทั่วโลกแล้วครับ
นึกว่าลุงจะเรียกอะไร
แหม คุณลุงก็เข้าเกตไปแล้วนะครับ ก็
ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะครับ
ครับ
ที่สนามบินสกลนคร
ครับ
ไปแล้ว
ครับ
ก่อนเมื่อคืนแล้วพี่ผมก่อนเมื่อคืนแล้วครับไปแล้ว
คุณลุงก็ เข้าผ่านจุดเอ็กซเรย์นะครับ อ่า ก็มีผู้ติดตามสองคนนะครับ เป็นพี่นุ่มนิ่มนะครับ กับพี่รัชนีนะครับ ตามไปด้วยนะครับ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ เดี๋ยวเราก็ตามช่องพี่ๆเขานะครับ ดู
เอาคุณยายเดินค่ะไหนไหนไหนบัตรคุณยายหน่อย เดินไปเลย
ครับ สรุปมีผู้ติดตามสามคนนะครับ ก็จะมีพี่นุ่มนิ่ม พี่รัชนี แล้วก็พี่เมเดย์นะครับ เป็นสามสาวนะครับ ตามไป แล้วก็มีป้าแต๋นกับลุงพลนะครับ รวมกันทั้งหมดเป็นห้านะครับ ไปที่กรุงเทพนะครับ ไปที่นวมินทร์ซอยสองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ลงไลฟ์นะครับ คุณลุงเดินเข้าไปนั่งรอแล้วนะครับ
ตอนนี้บรรยากาศนะคะลุงพลกำลังรอ
ครับ ครับ สวัสดีครับ